สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์ผู้ติดตามเพจ Facebook กันนะครับผมโดยเว็บ KMMTH นะครับสำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะหรือเพื่อนๆจะ search หาคำว่า KMMTH ก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราไว้มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับผมก็ให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับแล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับผมสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อติดต่อแอดมินนะครับหรืออื่นๆนะครับก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะมองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มเปลี่ยนค่าเงินแล้วก็ปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินในช่องเขียวๆนะครับสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกก็อาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผม โดยทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผม แต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ ในช่องทางแรกนะครับก็จะเป็น QR code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยนะครับผมช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นแอปธนาคารแนบสลิปนะครับ Shiplay อังเปา Wallet นะครับผมคริปโตเคอเรนซีนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานเว็บไซต์กันได้นะครับมองมาที่ด้านขวานะครับก็จะเห็นเป็นประวัติการเติมเงินนะครับเป็นตารางอยู่ด้านนี้นะครับผมสำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะฮะเป็นช่องทางที่ง่ายและสะดวกมากๆเลยนะฮะเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับที่ช่องจำนวนเงินนะครับกดเติมเงิน QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับผม เมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับ เพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผมมาเลือกที่ Facebook ด้านบนนะครับมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มถูกใจติดตามแฟนเพจนะครับ Facebook มาด้านล่างนะครับบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับผมก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับผมเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้นะครับหรือจะเลือกเป็นอันแรกตามผมก็ได้นะฮะมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนนำลิงก์ของเพจนะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ผู้ติดตามนะครับผมมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะครับส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดผู้ติดตามหรือแล้วก็ยอดไลค์นะครับที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีขั้นต่ำนะครับอยู่ที่10นะครับสูงสุดอยู่ที่1ล้านนะครับกลายเป็นเพื่อนเข้ามาที่หน้าแฟนเพจนะครับผมในตอนนี้ที่หน้าแฟนเพจนะครับมียอดไลค์นะครับอยู่ที่30ผู้ติดตามอยู่ที่29คนนะครับ กลายเป็นเพื่อนเข้ามา Copy ลิงก์เพจนะครับนำมาวางที่ช่องลิงก์ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100แล้วกันนะครับ เมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับ แล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะครับเพื่อนๆและเมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆก็มาคลิกที่นี่ได้เลยนะครับผมในหน้านี้นะครับก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับผมทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นสถานะออเดอร์นะครับผมขึ้นว่ารอดำเนินการส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับผมตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะครับ หรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดมาที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมในหน้านี้นะครับผมก็จะโชว์ประวัตินะฮะการกดออเดอร์ของเราทั้งหมดที่ผ่านมาเลยนะครับผมและถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับมากดที่ติดต่อแอดมินนะครับผมแล้วก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็หากพบปัญหานะครับอย่างเช่น กดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KMM-TH นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ 5% นะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับผมเรากลับมาดูที่หน้าเพจกันดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าเพจนะครับมียอดถูกใจนะอยู่ที่ 30 นะครับผู้ติดตามอยู่ที่ 29 คนนะครับผมเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ ยังไม่ขึ้นมานะครับผมยังอยู่ที่ 30 ผู้ติดตาม 29 คนอยู่นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าหากช้าเกินไปนะครับผมเพื่อนๆก็เข้าไปแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาแล้วดีกว่านะครับมาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดไลค์ผู้ติดตามขึ้นมาแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับมียอดไลค์อยู่ 30 นะครับผู้ติดตาม 29 คนนะครับตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมเป็นยอดไลค์นะครับ134 แล้วก็ผู้ติดตาม 133 นะครับผมก็เรากดกันที่100นะครับผมก็มียอดเกินขึ้นมาด้วยนะเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับผมก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผมก็ชอบแถมให้ลูกค้ากันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ และในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KMM-TH ไปด้วยนะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ